นี่ครับผมมาเจอเห็ดละโงกแดงครับผมบาน นี่บานเพิ่นครับ
สติกว่า
ลิปสติกลิปสติก
โอ้ยบาตสิบโผ
อยู่ข้างกันมาสนิทครับผม ออกแนวไหนอีกเนาะเห็ด
เคลียร์สถานที่แล้วพี่น้อง ดอกนี้น่าจะได้ เอาพวกกี้เข็ดหล่มดอกหนึ่ง อะไรวะ
เอาเลยกิ๊กได้บ่
เอาอะไรมาหลายเหมือได้
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พบกันวันที่สิบตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาเขาปลาหาเห็ดคือเก่าละจ้า พี่กัดมื้อนี้เฮามาใส่อ้าย
มื่อนี้คิดหอดผู้หอดเขาครับผมก็เลยมาหาเขาครับผม
หลังจากที่เราบ่ได้ขึ้นมาหลายมื้อเนาะจ้าพี่น้อง
แม่นครับผม
บ่ได้มามันเป็นอาทิตย์บ่
แม่น
ก็เลยขึ้นมาซ่อมเบิ่งจากหลังภูนี่สิมีเห็ดหยังบ่เนาะ
แม่นครับผม
ปลาล่างเมื่อวานกับมันเห็ดแดงกอเห็ดปวกเล็กน้อยจ้ะพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่าหลังภูเพิ่นสิออกหรือบ่ออกนะจ้ะก็ไปตามรุ่นตามส้มกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้ะไปกันเลยจ้า
ไปนะครับผม เอาครับผมขึ้นมาล้างผู้ล้างเขาครับกินหอดเขาครับมื้อนี้ เอาขึ้นมาหอดกระพอดอกแรกแห่งมันแล้วครับผม
เป็นนางเอกผู้จอง
เป็นนางเอกภูจองครับผม อืมทองยังเหลืองๆงามๆครับผม
เกียงไหนเนาะ
จ้ะ
เอาเห็ดกอแดงจ้ะ คือเหลือดอกน้อยๆเนาะ คนมาก่อนพี่น้องเขาเอาก่อนดอกใหญ่มัน ว้าด
เออมึงไงพี่น้องบ้าน
ผงชมพู
ชมพู่ดอกนี้บ่ได้มาหลายมือครับผม
อะไรบ้า
เอาเลยกิ๊กได้บ่
เอาบ่ได้มาหลายมื้อได้อยู่ไอ้แข็งอยู่
เอ
โอ้ยบ่ได้มาว่ามันเป็นอาทิตย์พุ่นบ่
อ แม่น
แข็งแข็งได้
ใหญ่แห้ง
สองข้อมือเลยเนาะ
แม่น เพิ่งดำอีกครับผม เอาขาอัวเพื่อเขา
จ้ะ
ข้างหลังเมื่อกี้กันเอาได้บ่เฮ็ดอัน
อะไร
เฮ็ด
โอ้หมอเป็นเสืออยู่อ่ะมันจะหลุดเนาะ
โอ้บ่ได้ขึ้นมาหลายมือเนาะ ยังไงครับผม
นี่เป็นไง โอ้แล้วพวกแกงได้อยู่เลยล่ะแข็งอยู่
แกงได้บ่
อืม
นั่นแกงได้เด้เนี่ย
ได้อยู่จ้ะ
เอ้ย ดอกนี้ยังงามอยู่ครับผม
จ้ะ อีกดอกจ้ะโอ้ยบ่ได้ซ้ำ
เป็นเชื้อแล้วเนาะ
แม่นจ้ะเป็นเชื้อไป
ดอกนี้เป็นยังไงบ้าง
มาถิ่มระยะไว้โดนโผดเนาะเฮ็ดเป็นเสือเพื่ออายเนาะ
แม่นดอกนี้ได้อยู่เนาะ
แกงได้อยู่จ้ะดอกนี่
เอาครับผมมาเบิ่งเห็ดกอครับผม พอแล้วหนึ่งดอก สองดอกบ่โอ้คนนี้คนอีกคนนะ
จ้ะ
พี่ครับดอกนี้ โอ้เห็ดกอก็หายากเนาะ
เอาเนี้ย เป็นเชื่อเปิด
เป็นเชื่อเบิดบ่ได้ขึ้นมาเนาะ
ทีมระยะไปโดนโผด
แม่น
เอาพวกกี้เข็ดหล่มดอกหนึ่ง
ใช่ละ
นี่ดิ
เอาเอาเลยสัน
เจ้าเคียวหันนี่ข้างในมันออกจากหมองมันเห็นบ่
ไปตองปลูก <laughs> บ่เห็นมือ
ตรงปุ๊บพวกกี้บ่เห็น
เอามือปัดครับบ่หั่น
จ้ะ
จังไดดอก
จังหวะ
โอ้ยดอกใหญ่เลยครับแต่หังขึ้นยาก
มันขึ้นยากหลายที่ละอาย นี่
หันทางผลว่าผิวล่ะ
ขึ้นบ่ได้มันไม่หนีบ
โอ้ แต่ว่าแกงใดเนาะ
จ้ะปูนม้วนเป็นเฉือสามใหญ่ๆเลย
โอ้ยเบิ่งแน่ครับพุ่น พี่เป็นเชื่อครับบ่ได้ขึ้นมา เพิ่น เปื่อยเบิดครับผมพุ่น โอ้ยหลายดอกครับผม
เฮ้ยโมลิ
มาดินมาพี่ มาเอาทั้งพี่จังบ่ไก่บ่ลีนี่ครับเพชรทองดำครับผม
ป๊าบ
จุ่มสามนะครับ
เป็นเงาเลยตัวนี้เอาในพ่อแกงเลยได้
แม่น
สามดอกนี่พ่อแกงเลยจุ่มเดียวกัน จ้ะสามดอกเลยจ้ะ น้องดำจ้ะ
อืมละงูผ่านครับผม
จุ่มก็มีจุ่มเดียว
จุ่มมีจุ่มเดียวเนาะ นี่ครับผม
จุ่มเดียวนี่ถ้าสะหอนมะแรงอาจจะบาน
เพิ่นก็มองไปทางบ้านเลย
บ้านก็จะเอาได้พี่เนาะไปปิ้งปน เพราะว่าเฮ็ดหาอย่างนี้เนาะ
มันนี่ยากครับผมคือมาหลังผู้ก็บ่ค่อยมีเห็ดเด้อครับ
ของกูก็เห็ดหางมันนี่แต่ว่าว่ายเป็นเสือไปแล้วเนาะ
แม่นครับ
เห็ดว่ายเขาเอิ้นว่าเห็ดว่าย
พอฝนก็ตกดูครับผม
ตกชูมือคือนี่ตกนี่
อ้าวเห็ดก่ออีกครับผมโอ้ยมื้อนี้เห็ดก่อก็อึดเห็ดแนวใดก็อึดครับมื้อนี้เล่มเป็นเล่มครับผม อืมงามๆครับผมบานงาม
จ้ะ จุ่มเพิ่นเหรอ
บ่
จังหวะ อ่ะได้อยู่อ่ะแกงได้อยู่ นี่จ้ะ มาดอกนี่เป็นยังไงขาก็บ่ได้บ่ได้ทั้งดอก ปวกกิน ดอกนี้น่าจะได้
งามเนาะดอกนี้
จ้ะ
อ่าเพิ่งขาไล่
ขาลายเลือดจ้ะ
ออกมาได้อีกเนาะเฮ็ดละโงกนี่เนาะ
โอ้ย บ่สมบูรณ์ปานใดตัว เอาเน่นแท้ หากใหม่เนาะ
ข้าวไว้กันเนียนแล้ว
จ้ะ
แต่ก็จูมงามเลยเนาะ
จุ้มงามอ้วนดีจ้ะ ผึ่งดำจ้ะ งามอยู่เนาะดอกนี้เนาะ
อยู่นี่เป็นกลุ่มอยู่ครับหางบานเบิดครับผม จูมอยู่กับจูมบ่หลายเนาะ
บ้านตัวเฮาบ่ได้มาตั้งหลายมื้อ เป็นอาทิตย์
แต่ว่าเฮ็ดกะ เริ่มคล้ายๆกันกับอยู่ปลาลางเนาะ
แต่เพิ่นมีเห็ดเผิงอยู่เลย
เนาะปลาลางบ่ค่อยมีเห็ดเผิง
ปลาร้าเอาไหม โอ้ยตาแสบแฮงจ้ะ บานอยู่แต่ท้องขาวนะ จ้ะ
แม่น
ขางก็ใหม่นะคือจังซี่จุ่มสุก
โอ้โหน้องจูมมาเลย
เห็นอยู่บ่ไอ้
เห็นอยู่
แล้วขางนี่ไหม
ใส่
นี่ไอ้ตรงนี้ไปอีก
เอา เอาอยู่ข้างก็มาอีหลีเหรอตัน
กันยังมาขางก็ไหมเอา
นี่ครับผม
จ้ะ ดอกมันจ้ะ เอายังมีดอกหน่อยอยู่เลย
เพิ่นก็สิออกเรื่อยๆอยู่จ้ะครับผม
ออกมา
นี่ครับผมมาเจอเห็ดละโงกแดงครับผมบาน นี่บานเพิ่นครับ
สติ๊กบ่ไอ้
ลิปสติกลิปสติก
โอ้ยว่าแต่สิบ่พอกันอยู่เลยเนาะเห็นแต่ เห็นแต่หมอพอจิ้มปิม
เกิดอยู่เลือกแห่งใดนี่ ข้างไม้ก็มีครับผมโอ้
ค่ะ
ส่งจิ้มยากอยู่ครับ
อยากกะสิรสชาติมาดอก <laughs> มาแต่พอ
เนาะเฮิงๆไปพอเนาะ
อืมบ่พอหยังเลยพี่น้อง
ย่างมาแบบเบื้องหวางเลยครับผม
เฮ็ดปวกบ่เห็นจักดอกเลย
นึกว่ามันจะมีเห็ดปวกเนาะอยู่หลังเขาก็ได้
นี่
บ่มีเลยครับผม อืม มาหันกระเพาะสองดอกอยู่เนาะเห็ดละโงกเหลือง ผ่านมา ครับผม อ้าวสี่หลอด
จักหลอดนี่ สี่ห้าตัว
ห้าหลอดวะ
ห้าหลอดจ้า บ้านเนี่ยเป็นเสืออยู่ป่าเนาะ
จ้า อยู่ข้างกันมาทางนี้ครับผม
สีแดงๆเนาะ
นี่ครับผม เอ้ย คือออกหน่อยแท้ละ
บ่เลิกปานใดเนาะ ออกบ่หลายที่ไร
เสียเพิ่นเข้าวันนี้แล้วไม่คิด จ้ะ
ดอกเดียว
นี่นี่มาเอาดอกนี้ก่อน นี่ดิ ผึ้งดำครับผม
โอ้ยแม่กิ๊กบ่เห็นเลยขาม ขามสิพี่เอาดอกไม้
<laughs> ดอกในใหญ่กว่าบ่
แม่น ขามมาดูได้กันเห็นใหญ่ๆพูนจะว่าบ่เป็นตะขามมาบ่จะว่า
เอ้ย ผึ้งดำยังพอได้เล่มอยู่ครับผม
ใหญ่ๆหนาๆ แกงได้บ่เห็ดผึ่งหอม ไหนเนาะ
ได้อยู่ครับ
อืมดีดีเนาะ
<laughs> หายากข้างนอกมันนี่ก็แดงกับหายากครับผม
จ้ะ ออกบ่หลายเด้ ก็กอด่าง จ้ะ
<laughs> ของงามก็เป็นกอด่างเบิดเนาะ
กอด่าง
นะครับผม
จ้ะ ป๊าด
เปิดใบใหม่ <laughs> พี่น้องเลยมาเนี่ย นี่ไงครับ
ป๊าด
เอ้ยดอกใหญ่ครับ
ใหญ่มาก
ฝนตกใส่ดินโฟงใส่กับเปื้อนแน่ละครับผม
อู้ แต่ว่าขาวอยู่อ่ะ
ขาวอยู่หน้าท้องเนาะ
อันนั้นมีแมงซื่อๆมีแห้งจ้ะ
นี่ไม่กิ๊กอยู่ใต้ไม้นี่เห็นบ่
เห็นด้วย อุ้ยอะไรดอก
นี่ครับผม หลายดอกอยู่บ่
หลาย
พุ่นอีกดอกหนึงครับอยู่พุ่น
นี่ก็แม่นนี่ก็แม่นพูดก็แม่นว่าหลายดอกอยู่ตัวนี้
โอ้ย นั่นก็แม่นบ่
เห็นบ่แม่นเลยเนี่ย
อือแม่นแม่นแม่น
นี่นี่ก็แม่น ได้ละ
ไต่เนาะ
ได้ละตัวไต่นี่
นี่ครับ
มาแล้วคือเอาใช้เนี่ยมันบ่เห็น
เอาทางไหนเนาะไปเนาะ
ไอ้ทางนี้บ่เห็น
เดี๋ยวเด้อครับขออนุญาตเอาไม้เอาหยังออกก่อนเคลียร์ก่อนครับผม
เคลียร์ก่อนค่ะเคลียร์ก่อน อืมเคลียร์สถานที่แล้วพี่น้อง
พอได้โจกเอาครับเพิ่นอยู่ใต้ขอน
เพื่อมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ใต้คอนเนาะ
แม่นครับผม
เคลียร์ก่อนเลยเนาะบ่ได้ตัดเลยอ่ะกรอบดีค่ะ
เออ
สวยๆจ้า เดี๋ยวใส่ตาก่อนจะมาอีก
นี่ครับผมมาอีกนี่ครับผม ดอกน้อยๆสองสามดอกนี่ครับผม
นี่จ้ะ
สถานที่ก็เอายากแน่ครับผม
เอ้า ตัวเมียนตัวนั้น
ตัวนั้นเอาไว้ก่อน เอาดอกหน่อยเพิ่น
เอาดอกง่ายก่อน ดอกง่ายนี่เป็นจังไงเนาะ
จิ้มเลยจิ้มออกมาเอามือจับไปข้างนึง
ปึ๊บขาเพิ่นอยู่หิมๆเนาะ
แม่น
นั่นจ้ะพี่น้อง เพิ่นออกมาแบบบิดๆ อีกดอกจ้ะ ว่าท่านในพอดีเนาะ เห็ดไผ่เห็ดไผ่
เห็ดตะไคร้ครับผม โอ้
เห็ดแม่กิ๊ก
<laughs>
ข้างหลังไง
เอาได้พอดอก
ตัวนี้เห็ดพอกิก โอ้แมนเห็ดเฉือวะ เห็ดเฉือ
โอ้เห็ดเสือ
เอาใหม่บ่อย
เอาไหม
เอาเห็ดพอกิกใหม่
แม่นนี่เอาอะไร
เอาได้อยู่จ้ะ พอได้ปนหอมๆหน่อยเนาะ
แม่น
ผึ่งขาวจ้ะ ตัวหอมจ้ะ น้องดำจ้า ก็เสียบเนาะดอกนี้เนาะ ดอกไม้ได้อ่ะนี่
แม่นขาอวบดีเลย
โอ้ย อนาคต งามแท้เฮ็ดอ่ะ หน้าขาวพี่น้องขาวค่ะ สาวแหล่จ้า
อืมดอก
ท้องบ่งามเลยเนาะ
แม่น
เบิดเบิดอายุละ เบิดอายุไข <laughs> ตัวนี้เป็นไง บ่เอาเนาะ
อ่าไปครับผม พาไปเบิ่งผลงานคิดฮอดเขาเป็นจังไดครับมื้อนี้ ขึ้นมาแบบเมื่อยครับผม แต่ว่าเฮ็ดกะโอ้คือกันกับปลาล่างล่ะครับผมหายากครับผม แต่ก็พอได้เล่มเล็กๆน้อยๆอยู่ครับผมแต่ว่าเฮ็ดปวกมื้อนี้โอ้บ่พอกันเลยเด้อครับผม หายากหลายครับผม อ่าครับผมมาเบิ่งผลงานกันเลยครับผม ยอดได้ยอดมันคิดฮอดเขา ครับผม
โอเคคิดฮอดเขาแห้งจ้ะพี่น้อง พ่อแต่ได้เก็บหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
หายากคือกันกับปลาลางจ้ะพี่น้อง ดีที่ได้ลิปสติกกับพ่อแต่ได้ส้มค่ะลิปสติกจากหลอดสีหาหลอดปะ
ที่หาหลอดก็เฮ็ดละโงกเหลืองเนาะสองสามจุ่ม
สีเหลืองกับสองสองจุ่มสามจุ่มจ้ะพี่น้องก็เป็นเห็ดแดงกอจ้ะ แดงกอผึ่งชมพู่ผึ่งชมพู่ก็ส่วนหลายสิเป็นดอกบานดอกใหญ่เนาะ
แม่นครับผม
บ่มีดอกตูมค่ะดอกตูมน้อยๆดอกเดียวจ้ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะมื้อนี้เห็ดก็เลยได้ ถือว่าเกือบเต็มสองตาเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเป็นเห็ด
เพิ่นดอกใหญ่เด้อครับผมจังว่าเต็มสองตา
ดอกใหญ่แห้งเด้อจ้ะ เห็ดแดงกอกระดอกใหญ่บานเพอเวอเห็ดผึ่งดำกระดอกใหญ่เห็ดผึ่งชมพู่กระดอกใหญ่จ้ะผึ่งชมพู่ให้ใหญ่ซ้ำจังสิเลยสองอัน
แม่นครับผมเพิ่นก็ได้เป็นใส่ได้สองตาครับผมมื้อนี้
จ้ะ ผึ่งดำจึงมีดอกหน่อยดอกตูมอยู่เนาะ
แม่นครับผม
ก็ถือว่า พ่อได้พ่อได้เก็บพ่อได้เล่มค่ะพี่น้องพ่อได้คลิปเนาะจ้ะพ่อได้พ่อนะพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่คือเก่าค่ะละจ้ะ ถือว่าบ่ขาดคลิปบ่ขาดตาเนาะบ่ขาดแรงขาดง่ายได้กินอิ่มอยู่จ้ะกินบ่เบิดดอกจ้ะพี่น้องซ้ำนี่ แต่ว่าบ่มีเห็ดปวกหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ดอกเดียวก็บ่มีพี่น้องทั้งหลังผู้จ้ะ แต่สำหรับคลิปมื้อนี้จะเป็นคลิปของ วันที่สิบจ้ะตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้าถ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืม ซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนำเด้อจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้า ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆค่ะมาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกะขอฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะ มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกะขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม กลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ลุ้นกันมื้ออื่นเนาะว่าสิหมานบ่เนาะ
แม่นครับผม